เฮ้ย ใคร สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment AC Milan นะคะ ซึ่งมาใหม่ล่าสุดเลย และมีตัวมาใหม่ล่าสุดคือกาก้านะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าผีกาก้า วันนี้เราจะมาล่าทั้งหมด 3 ตัว ค่ะ ตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือผีกาก้านะคะ งั้นเดี๋ยว ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลย นี่ ก็ยังไม่มานะคะ ไปต่อยาวๆค่ะ โอ้ย ก็ยังไม่มา จงมา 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 ไปนะคะ ไป มาซะเถอะ บูดอยู่แล้วค่ะ จงมา จงมา ไปต่อกันเลยค่ะ จริงจังมากเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลองใช้สูตรกันนะคะ เราต้องกลับ นี่ เราต้องมาดู ตึ๊ก เข้าออก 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 ไป ก็ยังไม่ได้ โห ทุกคนตอนนี้หมดไป 800 ทองแล้วนะคะ ยังไม่ได้เลยค่ะ ต่อค่ะ นี่ไม่มา ต่อค่ะ เออ กาก้ากาก้า ปูดอีกแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราให้น้องแมวเปิดให้นะคะ เจ้าเหมียวมือทองเปิดให้แม่สลายลูกเอ้ยนี่นะคะ จะให้น้องเหมียวเปิดนะคะ กด ป้าบ เฮ้ย กดไปลูกกดเลยลูก <laughs> เอาลูกกดให้โดนสิลูก แปว แปว เอาใหม่ลูกไม่ขออีกตัวนะลูกนะ มือแมวมือทองแมวกวักแมวกวัก แมวกวักนะคะ นี่ โอ้ยขอคาถาหน่อยลูกแม่ขอคาถาหน่อย นี่ขอคาถาหน่อยลูก เจ้าเหมียว ค่ะเราใช้มือแมวนะคะ ชี้ไป <laughs> ไปเล่นไปเลยไป กดเองนะคะเดี๋ยวกดเองน้องแมวงอแงแล้วค่ะ ไปค่ะ เราเปิดกันไป1,400ทองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เปิดกันต่อเลยค่ะ เชยมาเถอะ โหออกยากมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ย ใคร ใคร เฮ้ย เมาดีนี่นะคะ เฮ้ย โอเคนะ ถึงไม่ใช่พี่กาก้าแต่ก็เป็น เฮ้ย ปังมากนะคะ บูดอยู่นานนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะนี่สูตรเมื่อกี้ใช้ได้ผลนะคะ ปั๊บ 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 ไป ยังไม่มานะคะ ต้องมีสักวัน เฮ้ยเหลืออีก2ตัว ขอเถอะ ขอเถอะ ไปค่ะ ไปเลย <laughs> เอ้ย มาเหอะ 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 เข้าไปดูบ้างนะคะ จงมา จงมาเดี๋ยวนี้ <laughs> จงมาเดี๋ยวนี้นะคะ ไปตรงนี้เลย ไป หนึ่ง สอง เฮ้ย โอเค เปิดต่อเลยค่ะ มา เหลือ570ทองแล้วนะคะ เอ้ย อีก2ตัว ทุกคนว่าจะออกไหมคะ เรามาลุ้นกันต่อนะคะ ลุ้นกันยาวๆค่ะ ไปสิ ไปสิ มาเหอะ มาเหอะ มาเหอะพี่ เอ้ย เกลือมากเลยค่ะ เฮ้ย ใคร ใครเอ่ย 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 กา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  นึกว่าจะไม่ได้แล้ว Kaka ของฉัน Kaka เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคน คือแบบโอ้ตอนแรกถอดใจแล้วนะคะ คือแบบใจหายใจคว่ำ ไม่ได้แน่ๆ โอ้เหลือแค่นี้ไม่ได้แน่ๆ สุดท้ายก็ออกนะคะโอ้โห ดวงเรายังมีอยู่นะคะ โอ้ my god เฮ้ย ขออยู่หน้านี้นานๆก่อนนะคะทุกคน เทินเทิน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด ไปค่ะ เปิดให้หมดไปเลย ต้องใช้สูตรหนึ่งนะคะ ใช้สูตร ปั๊บ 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 อ่ะ ยัง ปึ๊บ เข้าใหม่นะคะ มา โอ้ย สงสัยดวงจะหมดแล้วค่ะ โอ้ยหมดแล้วเนี่ยทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราได้มา2คน โอเค ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนักเตะเราบ้างนะคะ ที่เราเปิดได้เมื่อกี้ เอา ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาอัพเวลกันนะคะ นี่ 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 งั้นเดี๋ยวเรามาใส่ในทีมกันนะคะ เรามาดูค่าพลังกันค่ะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ยูนิฟอร์ม A.C.Milan กันบ้างนะคะ ว่าค่าพลังจะตันเท่าไหร่ นี่ Kaka มาดูค่าพลังกันบ้างนะคะ 99 หลายค่าบ้างเลยค่ะ โห ค่ะ เราเปิดได้อย่างที่เราอยากได้นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย